สวัสดีครับอยู่กับผม Moomud Channel นะครับวันนี้เรามาเดินเล่นตลาดมีนบุรีนะครับเป็นตลาดสตรีทฟู้ดช่วงเย็นนะครับผมใครผ่านไปผ่านมานะครับมาหาของกินได้นะครับแถวนี้ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ยำหรือแยกดีจ๊ะ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นหอย
ยำหอยนางรมครับบัง
ยำหอยนางรมขายชุดละเท่าไหร่ครับ
ชุดละ100 บาทจ้ะบัง
ชุดละ100เป็นหอมเจียวแบบว่าโอ้โห
อันนี้เจียวเองเลย
เจียวเองเลยเพราะว่าลูกคนขายผักอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ได้บัง
โอเค
ครับ
อันนี้คือยำแบบเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
ยำพร้อมรับประทานเลย
ใช่ ยำได้เลย
อันนี้ขายอยู่ตรงตลาดมีนบุรีนะครับเป็นช่วงตลาดนัดสตรีทฟู้ดตอนเย็นนะครับผม
ใช่
ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านยำหอยนางรมครับ
ยำหอยนางรมนะครับผมมีร้านเดียว
ใช่ฮะเป็นเจ้าใหญ่ของตลาดใหม่มีนบุรีครับผม
โอเคครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
มาต่อกันด้วยร้านนี้นะครับร้านต้มยำรสเด็ดนะครับกุ้งตัวเป็นๆปลาหมึกตัวโตๆเลยนะครับทำสดถุงต่อถุงกันเลยนะครับผม ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับอยากกินหอยอย่างเดียวอยากกินปลาหมึกอย่างเดียวอยากกินแต่กุ้งอย่างเดียวบังเขาจัดให้เลยนะครับ น้ำซุปร้อนๆนะครับกลับไปบ้านซดให้ร้อนๆนะครับโล่งคอกันเลยนะครับ
นี่บางขายทุกวันไหมครับผม ตลาดมีนบุรีนะครับช่วงเย็น
มาดูร้านอะไรเนี่ยโอ้โหแถวยาวยาวไปยันหลังตลาดเลยนะครับร้านข้าวเหนียวทุเรียนนั่นเองนะครับผมโอ้โหทุเรียนเม็ดบลึ้มเลยนะครับผมต้องมาตำกันแล้วนะเนี่ยรออะไรล่ะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา Moomud Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่เป็นน้ำพริกหนังไก่หนังกรอบ อันนี้เป็นน่าจะเป็นปลา
ปลาซิวกรอบ
ครับ
อันนี้น้ำพริกอะไรเหรอ
น้ำพริกเผาครับ หนึ่งกระปุกนะครับ แล้วก็น้ำพริกลงเรือ2ตาแดง1
จ้า เอาเป็นกระปุกใช่ไหมคะ ดิม มาลงเรือสอง
2ตาแดง1
25 บาทค่ะไปเลยค่ะ ขอโทษนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เป็น220 บาท
ร้อยจ้า
อ๋อเป็นมะพร้าวอ่อนล้วนๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นหัวไช
นี้เป็นไชโป๊
หัวไชโป๊นะครับ
เต้าหู้แล้วก็อันนี้เป็นถั่วคั่วเองนะครับอร่อย
อ๋อคั่วด้วยเองคั่วเองเลยนะครับถั่ว โอเคครับ
ใส่รวมกันหมดเลยให้แล้ว
อันนี้ขายอยู่ตรงตลาดมินบุรีนะครับผมช่วงเย็นสตรีทฟู้ด
ใช่ ขายทุกวันครับ
โอเค ครับผม
เอาวันนี้นะครับ Moomud Channel นะครับอยู่ที่คูขวานะครับราชอุทิศ มารีวิวเป็นไก่ย่างมูรอสจิรพันธ์นะครับผมเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ โอ้โห คิวยาวเบิดเลยจะได้กินไหมเนี่ย
ตัวหนึ่งนะคะ
ทายซิไก่ย่างตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมียแน่เลยเนื้อแน่นอวบขนาดนี้ นี่สับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่งให้บางนำไปย่างต่อนะครับย่างจนกลิ่นหอมกรุ่นเลยนะครับผม ยังไม่จบขั้นตอนนะครับมีขั้นตอนการพรมน้ำกะทินะครับน้ำกะทิสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ
สลามอะลัยกุมครับไก่ย่างมูรอสใช่ไหมครับบ้าง ไก่ย่างมูรอสอันนี้ขายอยู่ตรงไหนเอ่ย ราชอุทิศซอย6นะครับผมซอย7นะครับผมอยู่ที่ริมถนนเลยขาย เปิดขายกี่โมงครับบ้าง
เปิดขายบ่ายโมงครับ
อ๋อเปิดขายเป็นช่วงบ่ายโมงนะครับไปยันถึงจนกว่าจะหมด ไม่มีเวลาปิด 2 ทุ่มโอเค